ไอเดียเก๋ๆกับน้าเล็กวันนี้นะ พามาชมผลงานอีกหนึ่งชิ้น จาก กองขยะอีกแล้วนะฮะเนี่ย จากสิ่งที่เหลือใช้ทั้งนั้นเลย คือเริ่มต้นที่น้าเล็กได้ เนี่ย อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นที่เขาใส่ ดอกไม้หรือว่าใส่คบเพลิงนะเป็นไม้ไผ่ เขาเอามาทิ้ง ทีนี้นะเล็กก็ เลยเอามาใส่ เนี่ย สับปะรดสี เนี่ยอันเล็กๆนะสับปะรดสีเล็กๆเนี่ย มันก็เลยเหมือนเปลวไฟนะเหมือนคบเพลิงสวยงามนะนะ นะมองไกลๆเนี่ย แล้วก็ใช้แก้วพลาสติกนะเป็น แก้วน้ำเรานี่แหละนะเอามาใช้ให้ประโยชน์ให้คุ้มค่านะ แล้วก็เจาะรูที่สามารถให้น้ำระบายได้นะและสามารถที่จะปลูกสับปะรดสีได้ แล้วก็เสียบลงในถังนะ ถังก็เป็นถังขยะอีกนั่นแหละ เนี่ยจากกองขยะทั้งนั้นเลย แต่ว่า ถังขยะน้าเล็กใช้ปลูก สับปะรดสีที่ชื่อว่า กิเลนน้ำตาล นะมันก็เลยดู เข้าเป็นพวกเดียวกันนะเป็นกลุ่มเดียวกัน นะสวยงามเนี่ยฮะ นี่แหละ ไอเดียเก๋ๆของน้าเล็กฮะใช้ สิ่งที่ หรือว่าเหลือใช้สิ่งที่เขาทิ้งเอามาให้เกิดประโยชน์สูงสุด แล้วก็สามารถที่จะเอาไปประดับสวยงามได้นะฮะเนี่ย ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ